บรรยากาศสนุกในคอนเสิร์ตวง Soundgarden ที่เมืองดีทรอยต์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา คือการแสดงครั้งสุดท้ายของคริส คอเนล นักร้องและมือกีตาร์ของวง เพราะหลังจากคอนเสิร์ตจบลงไม่นาน ก็มีผู้พบร่างของเขาในสภาพแขวนคอ อยู่ในห้องน้ำโรงแรม เจ้าหน้าที่ชันสูตรสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจปลิดชีวิตของร็อกสตาร์วัย 52 ปี เป็นข่าวสร้างความประหลาดใจเพราะคนใกล้ชิดก็ไม่รับรู้ถึงสัญญาณที่นำไปสู่การฆ่าตัวตาย แม้แต่ข้อความสุดท้ายทางทวิตเตอร์ของเขาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นต่อการแสดง ส่วนวิกกี้ภรรยาของคอเนลก็ไม่เชื่อว่าสามีที่อุทิศตนเพื่อลูกๆทั้ง3จะเลือกฆ่าตัวตาย แต่สื่อท้องถิ่น Detroit Free Press เผยว่าระหว่างการแสดงคอนเสิร์ต คริส คอเนลมีพฤติกรรมผิดปกติหลายอย่าง ทั้งหยุดร้องเพลงและเดินหลบเข้าหลังเวทีบ่อยครั้ง คอเนลพูดเป็นนัยบนเวทีว่าเขารู้สึกเสียใจต่อแฟนเพลงในคอนเสิร์ตต่อไป และยังนำเพลงเกี่ยวกับความตาย In My Time of Dying ของ Led Zeppelin มาร้องเป็นเพลงสุดท้าย ที่เมืองซีแอตเทิลแหล่งกำเนิดดนตรีกรันจ์ร็อกมีการดับไฟที่หอคอย Space Needle 1 ชั่วโมง เพื่อไว้อาลัยให้คริส คอเนล โดยแฟนเพลงกล่าวว่ารู้สึกเศร้าใจ
And a lot of the music in Seattle,
ที่คอเนล
these guys were broken people,
ไม่สามารถหาความสงบใน ชีวิต
and the fame that really enabled.
และพบ จุดจบไม่ต่างจากร็อกสตาร์ที่เติบโตมาจากเมืองซีแอตเทิลแห่งนี้